สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า เตรียมเสบียงเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ สิพาพี่น้องออกตามหาสมุนไพรค่ะ สมุนไพรจะเอามารักษาเบาหวานของอ้ายเรวัตนั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องล่องเรือเที่ยวนะจ๊ะ เที่ยวไปนำแล้วก็ไปหาสมุนไพรพร้อมนะจ๊ะ เสบียงเยอะแยะมากมายเลย กล้วยแขกค่ะ
หรือจะเป็นส้มตำมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เดี๋ยวนั่งเรือเที่ยวนำกันนะจ๊ะพี่น้อง
ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดน้ำส้ม พร้อมด้วยสิ่งของในร้านสะดวกซื้อ
ชมวิวข้างทางเพลินๆนะจ๊ะ
นะเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ จะสั่งไว้ก่อนก็หมดได้นะของจะมันขาดขาย
มองทัศนียภาพ สองข้าง ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะจ๊ะพี่น้องจ๋า
นะครับสวัสดีปีใหม่วันนี้เป็นวันครอบครัวนะครับที่เจริญสุขใจก็เลย
เดี๋ยวช่วงรอเรือนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาทำบุญกันดีกว่านะจ๊ะพี่น้อง ปลาอย่างหลายเลยค่ะอยู่ท่าน้ำ
ถ้าคุณไม่ได้อาหารนะเป็นสบู่นะอย่าให้เกิด
รอเรือออกนะคะ ปลาอย่างหลายเลย เพิ่นมากินอาหารจ้ะ เพิ่นหว่านอาหารเม็ดลงไป ลอยมาเต็มเลยค่ะ ปลานี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะพี่น้อง จักเพิ่นมาแต่ไส พอเห็นเม็ดอาหารลอยลงไปแค่นั้นแหละ เพิ่นชวนกันมากินเต็มเลยจ้ะ ไปกันค่ะพี่น้อง เรือออกแล้ว เดี๋ยวโมสิพานั่งเรือเที่ยวนะจ๊ะ ไปตามหาสมุนไพรมารักษาเบาหวานให้อ้ายเรวัตะของน้องโมนะจ๊ะ ขึ้นเรือแล้วก็ชมบรรยากาศ ชมวิวบรรยากาศดีๆ ไปนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไปจ้า เรือออกแล้ว
Passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier. Next pier, วัดราชสิงขร This is the end of Chao Phraya Express Boat Orange Flag Line. Please mind your personal belongings. Passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวัง ทอง วัดสร้อยทอง สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ วัด
มันก็ไหลแต่มันเดือมไปเลยคือว่าหมองเลย
เกียกกาย เกียกกาย สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ เกียกกาย เกียกกาย For passengers alighting here, please stand by at the exit. และไปวังหลัง ศิริราช ได้ที่ท่าเรือนี้ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Next pier พรานนก Change here for ท่าพระจันทร์ Ferry and ท่ามา Exit โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier. At the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ได้แล้วค่ะ สมุนไพรไปรักษาเบาหวาน ได้สมุนไพรแล้วก็สิพาพี่น้องกลับแล้วจ้าบัดนี้ ขอบพระคุณหลายๆนะคะพี่น้องจ๋าที่ได้เข้ามากดติดตามและรับชมจ้าโชคดีและมีความสุขนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะพี่น้องที่น่ารักทุกท่านเลย